ครับผมสวัสดีครับ มื้อนี้นะครับเป็น เสาร์วันเสาร์ครับผม วันที่สิบเก้า มกราคมนะครับ เป็นวันหยุด ราชการ มีเวลาว่างมาเบิ่งงัวครับ ตอนเช้าๆก็ยังขังไว้ในคอก กินฟางนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับมาเบิ่งน้องท้องฟ้าเพิ่นนะครับ เพิ่น ท้องแก่เพิ่นก็ใกล้สิคลอดนะครับกำหนดคลอดเพิ่นวันที่ หนึ่งกุมภาพันธ์นะครับที่จะถึงนะครับเก้าเดือน นะครับเพิ่นผสม วันที่หนึ่งพฤษภา ครบกำหนดกะวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นะครับมาเบิ่ง ความคืบหน้านะครับพัฒนาการ ของเพิ่นว่าเพิ่นมีอาการเริ่มมีอาการหรือยังนะครับ สิคลอดก่อนกำหนดหรือหลังกำหนดนะครับ ตอนเช้าๆก็เห็นเพิ่นมีเมือกไหลอยู่นะครับ นมก็บ่ทันเบ่งปานใดนะครับบ่ทันเต่งปานใด เช้าๆสายๆก็ยังอยู่ในคอกกินฟางนะครับ ฤดูหนาวฤดูแล้ง หญ้าก็ บ่มีนะครับ กินฟางไปก่อนนะครับตัวนี้ เป็นงัวที่ซื้อมาจากตลาดนะครับตลาดช่วง น่าจะปีที่แล้วนะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวมา ลุ้นนะครับว่าเพิ่นสิ คลอดหรือเริ่มมีอาการช่วงใดนะ จะเป็นก่อน กำหนดหรือหลังกำหนดนะครับ สำหรับน้องท้องฟ้าของเรา เดี๋ยวคอยติดตามรับชมรับฟังกันต่อไปเด้อความคืบหน้าสิเป็นจะใด เดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับผมสวัสดีครับ